จะพืชท่านสสพืช
แม่นเรือทางฝั่ง สปป.ลาวเราเนาะ ตัวนี้เนาะ
ดูครับท่านผู้ชมตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียครับ ท่านสสหัวใจของพี่น้องยังไม่กลับครับ
ยังถ่าอีกคู่ต่อไปกำลังขึ้นไปเทียบเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ผมว่าใจมา
ถ้าเบิ่งอีกคู่หนึ่งเนาะ คือรอบบ่ายนี่แม่นรอบชิงแล้วว่าซั่นซะ
คู่ต่อไปแสงเพชรสิงห์มีชัยไปเลยครับ ขอความร่วมมือครับแล้วก็ร่วมใจด้วย แสงเพชรสิงห์มีชัยครับเชิญนะครับ
ตอนนี้เรากำลังท่าเรือคู่ที่สองจักหน่อยเพิ่นปล่อยลงมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
หาดูยากครับท่านสส แต่ยังว่าเราม่วนพระเพิ่นว่าก็ใส่ผ้าม่วนอยู่บ้านเฮาอยู่
ตอนแลงตอนบ่ายนี่เป็นรอบชิงแล้วเนาะ ถ้าเบิ่งอีกคู่หนึ่งจั่งสิขึ้นไปเลาะต่อ
แสดง
สิเก็บภาพบางส่วนให้เบิ่งเท่านั้นแหละท่านผู้ชมเนาะ คันมาเบิ่งช่วงเรือจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งละเอียดหรอกว่าคู่ใดเป็นคู่ใดเนาะ
นี่แหละครับคู่นี้
เอาให้เบิ่งภาพบรรยากาศอารมณ์รวมซื่อๆเนาะ
ได้รับเกียรติจากท่านสสจะบรรยายเปิดสนามออกมาให้
เพราะว่าเราก็บ่เข้าใจว่าเรือบ้านใดเป็นบ้านใดคือกันเนาะ
มีแต่ไทยเลย
มีแต่ว่าสิ เรือไทยแหละเป็นมีเรือไทยเนาะท่านผู้ชมมีเรือไทยแล้วก็เรือทางฝั่ง สปป.ลาวเพิ่นรับเชิญมาแข่งขันนำก็มีเนาะท่านผู้ชมเนาะ จากบ้านใกล้ๆนี่แหละเนาะ อันนี้คู่ที่สองเป็นตอน
ท่านผู้ชมพร้อม เรือพร้อม
เป็นคู่ที่สองของรอบบ่ายเนาะรอบชิงเพิ่นสิมาปล่อยลงมา
ผู้บรรยายพร้อม กรรมการปล่อย
กำลังเตรียมเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งนำกันเด้เนาะ
ยังไม่พร้อม
ปล่อยลงมาเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เนาะคู่ที่สองเป็นจั่งใด
นี่แล้วหมดแน่
สู้บ่เป็นจั่งใด
สูสีสูสี
อืม
ไทยได้ไทย ฟังเบิ่งครูนี่
ออกมาแล้วออกมาแล้วท่านผู้ชม เนาะ เป็นจั่งใด เห็นแต่แวบๆอยู่พู้นออกมาแล้วท่านผู้ชมออกมาแล้ว
เอาละครับมาดูกันต่อ
ตัวนี้หอมนี่
บ่เบิดดาลำนะ
ครับในเที่ยวนี้สาวสวยสักทองล่องน้ำแดง
ผู้ชายติแซ่บบ่ผู้หญิงติ
แม่นบ่
เริ่มแรงขึ้นมาเลยกับสาวสวยคำสูงสาวสวยการเป็นผู้บรรยายในเที่ยวแรก
ผู้ชายเนาะ
มาเต็มที่ยังดูกันไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าไผหนีไผยังคู่ขี้สูสีกันอยู่
อืม ยังสูสีกันอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เรือมันถอดน้ำเหลือร้อยประมาณสุดท้ายยังหัวเสมอเสมอกันมายังดูไม่ออกบอกไม่ได้ทำงานเป็นใครหมูใครปลาแต่ดูว่าใครเบอร์สาวน้อย
มาฮอดหลักไชพวมสิ พวมสิฮอดหลักสปีดแล้ว อืม ทุ่งสปีดบ่แซม ทุ่งที่สอง
บ่ใกล้เครื่องใกล้เครื่องมา
สักทองจะมียอด เรือของพี่
บ่
จะมาก็ตอกหรอก
ที่ สองทอง
เนาะ
อันนี้ก็
ทองเริ่มสวยสักทองสาวสวยกันสูงไม่ยกไม่โยกในท้องเรือป่านนี้แล้วท่านสสการ
อืม ชัยชนะจะเป็นของไผเนาะ ตามที่เห็นจากตาเป่าทั้งเบื้องนี้เนาะมันน่าจะแม่นเบื้องวังเนาะ
เอาละครับมาดูว่า
เบื้องวังได้เปรียบหลายเนาะเออ
ไหวไม่ไหวทั้งคู่เขาเดินเปิดไปพายห้าสิบเมตรสุดท้ายมาดูว่าสาวสวยสักทองล่องน้ำแดงหรือว่าสาวสวยขันสูงน้ำเงินจะหนีก่อนยังคู่ที่สูงที่
โอ้ปล่อยแล้ว
โอ้ปล่อยแล้วปล่อยแล้วบ่
อยู่สูงหนี สูงหนี
เมื่อยยาม
ว้าไม่พ่ายแล้ว
สูงหนี
โอ้
หนี
โอ้
เรือ
ทางฝั่งวังเนาะ
ก็รอฟังผลจากคณะกรรมการนะครับ
ได้ ชนะเนาะท่านผู้ชม
ลาวได้หลายไปเนาะ ผมมีลาวนะมันจะเกี่ยว
เนาะเป็นเรือไทยเบอร์สอง
เที่ยวเที่ยวก้อน
เป็นยังไงครับคำหาเสียงอะไรง่ายกันมาฝากเลย
ลงมาอีกแล้วเนาะคู่หนึ่งเนาะท่านผู้ชม
สิงห์มีชัยไงดีเหมือนกันว่ายังไงแสงเพชรล่องน้ำแดงจะแซงได้หรือไม่เหลืออีก หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายครับบอกที่จี้ที่จะว่าไงสิงห์มีชัยหนีสิงห์มีชัยพายเรือบีตีเรือจะจะพายยังไม่ทันว่าไงแซ่เรือผ่านมาหรือไม่สิงห์มีชัยได้ทีเซอร์แล้วเว้ยสองแผลร่วมกันเริ่มของว่าก็บินเรียบร้อย
ทั้งวังนี่มักได้เปรียบเนาะคู่มังกรนี่ก็ทั้งวังเนาะ หรือว่าน้ำอยู่วังไหลแห้งบ่หรือว่าใจท่านผู้ท่านผู้ชมเด้อเบิ่งนำกัน
ไม่เพชรน้ำน้ำไม่เพชรบุรีสิงห์มีชัยหนี
สปีดเต็มที่เนาะเบื้องฝั่งเนาะ
เป็นไงสิงห์มีชัยจะหนีพ้นหรือไม่จะวิ่งเอาแล้วไหม
ทั้งวังนี่สองคู่นี่ทั้งวังได้เปรียบเบิดสองนี่
สิงห์มีชัยหนี
นี่แฮงทั้งมัวสิฮอดแฮงยำ
สิงห์มีชัยพรวดพรวดพรวดเป็นชัย
ขาดกันเกือบ
เอากรรมการไม่รอช้า
ทางว่างได้กินอีกแล้วท่านผู้ชม
ผู้ชนะในเที่ยวนี้ก็คือเรือที่เที่ยวนี้คือเรือ
ก็สิมีส่ำนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วสิพาไปเลาะเบิ่งเครื่องเบิ่งของต่อเนาะ
นี่ก็เทียบเนี่ยที่เทียบอยู่แล้วน้ำนี่ก็ได้
กลับขึ้นเมือก่อนเมื่อย ลอยลงมาอยู่นี่ก็ตากแดดถ่าย
ไม่เลยไรไป
เลาะต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะเลาะชมเบิ่งเครื่องเบิ่งของนี่แหละเนาะ เห็นเบิ่งเสือลายจุกข้ามนี่หาเสือจุกข้ามนุ่งก่อน
หยาดเหงื่อเพื่อแม่
เสือลายงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นเบื้องเครื่องขายหัตถกรรมเพิ่นเด้อพี่น้อง หัวมันกบแท้คือกบปลอมนี่ กบแท้บ่บ่บ่แม่นติ อันนี้มันเครื่องหัตถเครื่องหาเครื่องมือจับกบเนาะ ตัวนี้โอ้ตัวนี้มันเขาใส่กบตัวนั่น อืมนี่เนาะมีหวดมีหยังกระติบข้าวเนาะบ้านเนาะเนาะ เครื่องขาย น้อย
ตัวนี้
อืม
กลุ่มวะ
แม่นแม่น
เออ
กลุ่มซึ่งไก่ปลามีเบิดตายเป็นตายมีแต่แนวผ้าตายเบิด
โอ้โอ้ โอ้
ใส่เรียมใส่กบแม่นเบิด
เจ้า
บางนั่นบางเงินมีเบิด
มีเบิดอยู่นี่
โอ้ มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ
คุณ
ตายเป็นตาย
อืมเจ้า เจ้า
เครื่องจักสานครบวงจรมีหมดทุกชนิด
อืม
ขายหอดเดือยตัดใหม่บาดเมียใส่
โอ้มีฮอดเดือยตัด
เนี่ยใส่
โอ
ถอย้มาขายเห็นเบิด
เจ้า
โอ้ดิบเขา
อืมอันนี้มันเผาคือเด้อมันเผาแซ่บเด้อซื้อซอยพ่อค้าเพิ่นแหน่เด้อมันเผานี่
เข้ามาแล้วครับมันเข้ามาแล้วมันเข้าบระบือ
อือ เออ มันเผาหวานโลละร้อย ปล่อยมาน้องชายเพิ่นอยากเบิ่งเครื่องกีฬา อืม อันนี้
นั่นนะตัวนั้นจะบริกิต แขนยาวร้อยหกสิบบาทครับ ผมมีแต่สูงมีแต่เสือครับ
อืม อืม มาเบิ่งส่งขาสั้นเนาะ มีส่งมาสั่น เครื่องเด้อ มาพ้อว่าองุ่นเพิ่นงามงามท่านผู้ชมเนาะ องุ่นบ่มีเม็ดเนาะ เติมข่อยแหน่เด้อเติมแหน่เด้อ
มาได้
เติมแหน่เติมแหน่
มาจ่ายเพิ่นนำ
พ่อค้าใจดีเพิ่นเติมอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใจเด้อ
ฟังฟังซะก่อน
นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เลาะมาจนสิสุดนะ นี่คนบ้านเดียวกันนี่เพิ่นบ่ทันเมือจักเทื่ออยู่นี่ <laughs> ได้หยังนะโอ้ได้เป็นกะเข่งพู้นได้บักหลายๆหนึ่งส่ำสิซื้อเลา อ้ายเอาเงินมาหลายเด้อ เผื่อข้อยแหน่เด้อ เด้อแม่ค้าคนงามเพิ่นเด้อ <laughs> พู้นน้องชายเพิ่นก็ยังเลาะซื้อเครื่องอยู่ ได้หยังแหน่ล่ะเด้เนาะ
ลงเล่นน้ำได้ลงอาบน้ำได้
ได้จักโตแล้วน้องชาย
สินค้าลดราคาครับจาก
เสือสามสี่โตสี่โต
จากโรงงานนะครับ
เอาเบิ่งเบิ่งเอาได้บ่น่ะเอาแล้วบ่ เป็นเสื้อกันลมบ่ ไม่ใช่
ทุกอย่างร้อยบาททุกอย่างร้อยเดียวก็สิน
ซื้อบางที่คันบ่งามเลย
หม้อนึ่งหม้อแกง
มากันสีได้
ไฟฉายไม้ชุบยุงไม้ตียุงต้มไก่ต้มลูกค้า ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
น้องไอ้น้องเขายังเหลืออยู่
ล้อฝาล็อกรถนะครับ
อืม
เคยเพิ่นอะไรวะ
เดมาพอคนบ้านเดียวกันเนาะได้ยังแน่ได้สิเมื่อแล้วบ่ บ่โอ้ได้เครื่องหลายแล้วบ่นางบีมเฮ้ยโควิด โอ้ ได้เบิ่งส่งเหือแล้วบ่ไปฮอดบ่ส่งเหือแล้วบ่ บ่
บ่ได้เบิ่งดอกตั้งใจมาดอก
มันแดดหลายนะเนาะอืม ตอนบ่ายพุ่นแหล้วเนาะกลับเนาะ
สามโมงสามโมง
สามโมงบ่เหือบ่จะมานำเหือไผ
เหือใหญ่เหือมาแต่เซ่
โอ้บ่ โอเคเอาเนาะ แม่นโดนเติมนะมาแต่เช้าๆมาฮอดนี่เก้าโมงจะกำลังมาฮอดบ่นี่ บ่ อืม เนาะ สาวเด้อทุกคนบ๊ายบายกล่องแน่ติ โอ้งามรอวันม่วนเด้อ เบิ่งเสือ มาบ่อนี้เนาะท่านผู้ชมทุกอย่างร้อยบาทเด้อ
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
สามใบบักใหญ่หนึงก็ร้อยหนึงนี่
ราคานี้ไม่ได้
อ่านี่ก็ร้อยเดียวทั้งใบบักใหญ่ก็ร้อยเดียวนี่
ที่มาร้อยเดียวครับเนี่ย
โอ้
หลายสีครับหลายสี
มีหลายสีเนาะ
ร้อยเดียวร้อยครับร้อยเนี่ย
โอ้ ท่านผู้ชมเนาะ
ร้อยนึงอยู่บ่แม่แม่แม่ครับ
โอ้ใบบักใหญ่นี่เนาะ
เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ครับสามชั้นสี่ชั้น
โอ้เจ้า
ร้อยเดียว
ท่านผู้ชมเนาะ สินค้าคุ้มแห้งคันบ่ว่าขานถือเนี่ยเมื่อหลายอยู่ได้นี่ ขายเครื่องเงินเด้อท่านผู้ชม
ขายเครื่องเงิน
อืมขายเครื่องเงินเนาะอันนี้จะเป็นทานทองเนาะ
พ่อก็เปิดร้านขายเสร็จแล้วหาร้อยหกร้อยก็ได้ ขายจำนวนหลายหรอก
กระเป๋า กระเป๋าไม่ได้งามเด้อตัวนี้เด้อนี่เนาะหกสิบบาท กระเป๋า
ใบละร้อย
นี่น้องชายมันสิซื้อหวยมันสิเสี่ยงโชคเนาะรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แหล้วเราว่า
เบิดเลยเบิดทาใช่ไหม
อืมได้รางวัลที่หนึ่ง
เอาสิบแปดล้าน
ได้สิบแปดล้านบ่สุด โอ้โอ้มีหลายใบบ่ตัวนี้
จากสามใบ
โอ้สามใบสิบแปดล้านบาทสามหกสิบแปดล้านบาทใช่แซ่บ
โอ้
เอาว่าน้องชาย
เขาซื้อมันซื้อใบจะได้เนาะ
มาไว้กล่องแน่สาว สาวเนาะผู้สาวมาแต่บ้าน สาวตะแพงนี่ดิ มาแต่บ้านได้เด้ผู้สาว
เราไปยังออกกล้องน้ำได้แล้วตาย คนไทยเหรอ
คนบ้านนั่นนี่แหละ
ดูไล่อยู่ว่าแม่ค้านี่
เออแม่ค้ามันใจดีบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาฝากเที่ยวพี่น้องทั้งโซปปลาวเขาอยากซื้อเด้บรุษพิเศษได้บ่มันบ่ได้เว้าไปในคลิปแล้ว
ราคานี้ละจ้า
ราคานี่จ้า
มันแพงแฮะ
ถือว่างานบุญสงเฮือนี่เพิ่นมื้อแดงนี่ก็มีงานหยังอยู่บ่เนาะเจ้า
นี่แต่ไอ้ ไอ้คอนเสิร์ตหน่อยเพิ่นค่ะ
คอนเสิร์ตหน่อยเนาะ คิดว่าน่าจะจบน่าจะจบในมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็ยังมีต่ออีกว่ามื้ออื่นนี่
อื่นก็สิว่ามีเหรอคะ
โอ้โอเค
มื้อเดียว
โอเคจับ คือว่าตอนนี้แม่นซื้อน้ำเนาะหิว ย่างเมื่อยไรเลยซื้อน้ำ แม่ค้า รับตังค์หน่อยครับ
เจ้าไหม
เลาะเมื่อยแล้วท่านผู้ชม เลาะเมื่อยคนหลายของเครื่องสื่อของขายมันก็หลายแห่งเนาะ แค่นก็บ่เคยมาจักเทื่อกำลังมาเทื่อนี้เทื่อทำอิฐว่าซั่นซะตอนนี้มานั่งอยู่ริมท่าเรือเนาะ ข้างหลังนี่เนาะ เขาเจ้ากำลังส้มบรรยากาศส้ม สวงเรือ เรือว่าได้เด้
ทีมงาน คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านด่านนะครับที่จัดได้สนุกยิ่งใหญ่
สาว ได้
เป็นประจำทุกปีนะครับ
มันสิบ่เหลื่อมตาบ่นะลงไปถ่ายรูปอยู่
สิ่งที่
เออ ร้านนี้ของแม่ค้าเขาเอิ้นขนมหยังหน่อยเนี่ยแม่ค้าเนาะ
ข้าวแตนบอก
ข้าวแตกเนาะ ข้าวแตกโห้ยน้ำตาลบ่
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นหยังบ่
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ข้าวโคบอืมข้าวโคบก่อน
เอิ้นด้วยกันน่ะล่ะ
อืม อืมถุงหนึ่งต้องหาบ่ อืม ผู้สาวเนาะผู้สาวไม่เพิ่งงามเนาะ <laughs> บ่เอาบ่นี่บ่เอาเงินดาวเด้อพี่น้องเด้อ
อย่า จักบาท จักบาท
ห้าพันบ่
ห้าพันถืออยู่
สิบหนึ่งหกพันห้าพันกับ
มันจักบาทตัวข่อย
สิบหนึ่งสิบบาทจะเอาหกพัน นี่บ่ฮอดสิบบาทเออประมาณสิบบาท
สิบบาทสิบบาท ประมาณสิบบาท บ่เอาเลยบ่นี่บ่เอาจะดีเนาะ มันใส่บ่ได้เด้อเขา
ผ่านไปแรกแล้ววะ
โมโหแล้วจะสิไปแลกใส่ความบ่แม่นคนแถวนี่
แม่นบ่
ความบ่แม่น
ไม่ค่ะมาใส่
โอ้ยอยู่ไกลอยู่พุ่นลูกมาแต่สิยโสพุ่น
ยโสบ่จ้ะโอ้
มาแต่ยโส
เอฟ ซี ทางยโสเด้อโอ้ย
เอฟ ซี ทางยโส เพิ่นก็สิมีเพิ่นก็สิมี เอฟ ซี หลายอยู่ตัว แม่มาแต่ยโสพุ่น
ท่านมันเอื่อยนับอีกคนนึงก็ประมาณสี่คน นี่บ่ตัวนี้แถมบ่ตัวนี้ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เบารอนี่เว้ายากเนาะ
มาเต็มเลยนะ มาอย่างร้านมาเลย แน่นอนทานผู้ส้มมาฮอดนี่ก็มันสิได้เดินทางเมื่อบ้านแล้วเด้อบัดนี้ เวลาประมาณสามโมงครึ่งเด้อ มักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้เด้อนี่เด้อสิพากันกลับก่อนบาดนี้ <laughs> ย่างจอดน้ำเหือนี่เรือเขาสิออกเมื่อป้าน่ะ เที่ยวที่สองรอบที่สองน่ะ ตอนรอบบ่ายก็ตกเรือไป <laughs> บ๊ายบายทุกคนพอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายกล่องนะติ เป็นจังได เป็นจังได
โอ้
โจ๊กใจเหรอว่าเมื่อยหลายบ่
เมื่อย เมื่อยเมื่อย
นี่
ว่าม่วนก็ว่าม่วน
เด้อตอนนี้ทานผู้ส้มเลิกเดินทางกลับเด้อบัดนี้ มาก็เต็มเมื่อก็เต็มคนหลาย ไว้ก่อน
รอบนึงป่ะนี่อยู่บ่กี่เด้เออ
บ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อ บ๊ายบายกล้องแน่